รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้าสู่รายการ Thinkzone Show ค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปอัปเดตข่าวดีๆ ข่าวฮอตฮอตข่าวฮิตฮิตเรื่องดีๆมาฝากกันนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม โอ้โห จะมีอะไรเกิดขึ้นต้องรอติดตามชมนะคะ เพราะว่ารายการเราเนี่ยพิเศษมากๆ ขอบอกว่าอย่างแรกนะคะ เราเนี่ยจะมีโชว์ค่ะ โชว์ที่แบบจี๊ดมากๆเลยนะคะ มาโชว์ในรายการค่ะ แล้ววันนี้นะคะ โบนัสไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะ จะมีพิธีกรถึง สาม คนด้วยกัน เอ๊ะสามคนนี้จะเป็นใครนะ จะเป็นป๋อ พี่ป๋อ น้องแอนพี่โบนัส หรือว่าจะเป็นน้องออกัสน้องผู้กันพี่โบนัส หรือจะเป็นน้องโอ้ยไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าเผื่ออยากรู้นะคะ ต้องรอติดตามชมนั่นเองค่ะ แล้วก็ขอนะคะ สวัสดีน้องๆ โรงเรียนสายน้ำทิพย์เป็นพิเศษเลย เพราะวันนี้ค่ะ พี่โบนัสเนี่ยไปทำกิจกรรมกับเด็กที่โรงเรียนสายน้ำทิพย์มา แล้วแบบช่วงเช้าไปทำกิจกรรมมา น้องๆ ก็บอกว่าเนี่ยพี่โบนัสวันนี้มาถ่ายรายการอย่าลืมทักทายน้องๆสายน้ำทิพย์นะ โอเคอ่ะให้ทักทายน้องๆสายน้ำทิพย์นะจ๊ะวันนี้น้องๆป ห้า นั่นเองที่วันเมื่อเช้าไปเจอกันวันนี้พี่โบนัสมา ออกรายการให้น้องได้ดูแล้วนะคะ โอเคน้องๆคนไหนนะคะ คือไม่ใช่แค่น้องๆสายน้ำทิพย์หรอกน้องๆทุกคนที่แบบว่าเพื่อนผู้ชมทางบ้านทุกคนแหละ ยังไงก็สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนั่นเองค่ะ และทางบ้านท่านไหนนะคะ ที่อยากพูดคุยกันค่ะ มีหลายช่องทางที่สามารถติดต่อกันได้นะคะ ช่องทางแรกค่ะทาง Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ติ๊งโซนทีวี ค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมน่ารักน่ารักมานำเสนอนะคะนี่เลย คือจะบอกว่าถ้าพิธีกรทุกคนเนี่ยนำเสนอมานานสักพักนึงแล้ว แต่ว่าวันนี้นี่มาเป็นแบบว่ามาเป็นเพจเลย นี่แล้วก็มีของด้วยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรม Lucky Bag นั่นเองค่ะ ต้อนรับนะคะวันสุนทรภู่กับกิจกรรม Lucky Bag ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าห้าเจ็ด นั่นเองค่ะ นี่มีพรีเซนเตอร์ที่หน้าตาดีมากเลยนะ ผู้หญิงถึงกับน่ารักอะ่ะ ดูดีผิดมนุษย์มนาไม่เหมือนตัวจริงเท่าไหร่ เดี๋ยวทำหน้าให้ดูอย่างนี้ <laughs> เหมือนไหมไม่ค่อยเหมือนนะ โอเคกติกาง่ายๆค่ะ เพียงโพสท่าถ่ายรูปนะคะ ในหัวข้อตัวละครตัวใดก็ได้ที่ชื่นชอบนะคะ ที่สุดในเรื่องพระอภัยมณีอ่าแล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชอบตัวละครตัวนี้ โอ้โห พระอภัยมณีนี่เป็นแบบว่าเป็นวรรณกรรมไทยที่มีตัวละครเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสุดสาครนางเงือกนางยักษ์พระอภัยมณีฤาษีอะไรอย่างนี้แบบว่าถ่ายรูปมาแล้วก็แบบให้ character ตรงตามนั้นนะ จะเป็นแบบว่าจะเป็นท่าทาง จะเป็นเครื่องแต่งกายหรือจะเป็น inner ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็แฮชแท็กค่ะไปที่ ไนน์ ที วี นะคะ Lucky Bag นั่นเองค่ะ อย่าลืมเว้นวรรคก่อนแฮชแท็กด้วยนะจ๊ะนี่เลย ส่งได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ เวลา สิบ โมงประกาศผลวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นแหละ เวลา หก โมงเย็นนั่นเองนะคะ แต่กิจกรรมเนี่ยเริ่มวันจันทร์ใช่ไหมคะ กิจกรรมเริ่มวันจันทร์นะ อันนี้เรามาแบบว่าพรีวิวให้ก่อนนั่นเอง ซึ่งของรางวัลข้างในเนี่ย เออ คือมันเด็ดจริงๆนะ แต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ไปสามารถติดตามกันได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ติ๊งโซนทีวี นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อที่พูดคุยกันใน Facebook นั่นด้วยนะจ๊ะก็สามารถไปตอบกันได้ หัวข้อนี่ค่อนข้างจะดราม่านิดนึงนะ เออ เขาบอกว่าก่อนจากกันอยากจะบอกอะไรกับพี่ติงโซนั่นเองนะคะ สามารถไปบอกได้เลย พี่โบนัสน่ารักจังเลย พี่โบนัสสวยจังเลย หรืออะไรอย่างนี้ โอ้ยคิดถึงแย่ love you จุ๊บๆ ยังไงไปโพสต์บอกกันได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะยังมีทาง Twitter Instagram Line แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ที่ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Thinkzone ที วี ค่ะ ใครยังไม่ได้ไปกดไลค์ ใครยังไม่ได้ไป Follow ใครยังไม่ได้ไปติดตาม กดนะ ไปติดตามด่วนเลยค่ะ และช่องทางสุดท้ายที่สามารถติดต่อกันได้นะคะ นั่นก็คือการโทรเข้ามาสดๆในรายการนะคะ หนึ่งชั่วโมงนี้บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก หก ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด นะจ๊ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ ในช่วงพุทเซ่เนี่ยเราก็มีหัวข้อจะพูดคุยกันค่ะ topic นั่นก็คือถ้าเรานะคะสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้โลกใบนี้ได้ เราจะทำอะไรค่ะโอ้ยมีหลายอย่างมากเลยนะคะ อยากจะฟังความคิดเห็นของน้องๆ ขอแบบว่าเด็ดๆแบบเฮ้ยคิดได้อะยังไงก็โทรเข้ามาบอกนะคะ และเข้าสู่ข่าวแรกของเราพุทเซ่นั่นเอง ขอบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่มีกระแสอะไรที่จะดังเท่านี้แล้วจริงๆ เป็นกระแสที่ไม่ใช่ดังแค่ในประเทศไทย ไม่ใช่ดังแค่ในอาเซียน ไม่ได้ดังแค่ในเอเชีย แต่เป็นแบบว่าข่าวที่ดังทั่วโลกเลยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องฟุตบอลโลกนั่นเองค่ะ เปิดไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ฟุตบอลโลกนะคะ World Cup สองพันสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้พูดข่าวเรื่องฟุตบอลโลกมาหลายวันและตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็แบบว่ามีกลิ่นอายของฟุตบอลโลกมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ค่ะพิธีเปิดเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ที่บราซิลค่ะ คือบราซิลเนี่ยเป็นเจ้าภาพ แน่นอนว่าคือก่อนที่จะมีการเริ่มการแข่งขันใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่และอลังการ เนื่องจากเป็นแบบว่าฟุตบอลโลกไงเป็นกีฬาของคนแบบทั่วโลกทั่วประเทศที่แบบว่าทุกคนในโลกนี้กำลังเฝ้ารอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอายุเท่าไหร่เพศไหนแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้ว่าวันปีนี้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นแบบว่าผู้ชนะนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแข่งขันค่ะนั่นก็คือมีการพิธีเปิด ซึ่งบราซิลก็ไม่ทำให้โลกผิดหวังจริงๆค่ะ มีการแบบว่าพิธีเปิดที่แบบว่าเรียกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็จัดเต็มมากนะคะ เต็มไปด้วยสีสันเลยค่ะที่กรุงนะคะเซาเปาโล เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศมาฝากด้วยนะจ๊ะ ถ้าอยากเห็นภาพบรรยากาศแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นักร้องนะคะ เจโลค่ะ เจนนิเฟอร์โลเปสนะคะ แล้วก็พิทบูนั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคลอเดียลิเต้นะคะ นักร้องชาวบราซิลค่ะ นี่เลย เขากำลังขับกล่อมร้องเพลงนะคะ ในเพลง We Are One ค่ะ Ola Ola นั่นเองเป็นเพลงประจำฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ โอ้ สีสันสวยงามนะ สดใสสุดๆเลยนะคะ ซึ่งขอบอกว่าพิธีเปิดเนี่ยจัดที่สนามกีฬานะคะ อารีนาโครินเทียค่ะ กรุงเซาเปาโลนะคะ เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบบว่าการแสดงของเด็กๆก่อน มากระโดดดึงๆดึงๆอะไรอย่างนี้นะคะ บน แทรมโพลีนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีผู้แสดงคนอื่นๆเป็นแบบเหมือนแดนเซอร์นะ ที่แบบว่าใส่ชุดต้นไม้เดินรอบๆลูกโลกของเราค่ะ ซึ่งลูกโลกก็แบบว่าเป็นขนาดยักษ์อยู่กลางสนามเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแดนเซอร์อีกหลากหลายคนเลยที่แบบว่าแต่งตัวกันหลากหลายแบบว่าคือแต่ละคนก็แต่งตัวกันไม่เหมือนกันไงใน character ต่างๆค่ะ ซึ่งจะสะท้อนวิถีชีวิตนะคะ แบบฉบับของชาวบราซิลนั่นเองค่ะ อ่าซึ่งจะบอกว่าครั้งนี้นะคะมาสคอตก็คือจะเป็นตัวนิ่มนั่นเองที่เราได้บอกไปแล้วว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้นะคะเขาจะอยากจะเน้นให้คนเราเนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องแบบว่าระบบนิเวศเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองค่ะอ่าค่ะฟุตบอลโลกครั้งนี้นะคะก็คือจัดตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สิบสอง เมืองทั่วบราซิลนั่นเองค่ะและที่มาถึงโลกของเรานอกจากฟุตบอลโลกอย่างเดียวนะคะไม่ใช่แค่นั้นค่ะยังมีพิธีกรคู่ของเราคืออย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษมากวันศุกร์ที่ สิบสาม นอกจากจะมีแขกรับเชิญยังจะมีพิธีกร สาม คนในรายการถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ปอแล้วก็น้องแอนค่ะ
เย้
เย
โอเล่
้
โอเล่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 ฮัตบีท
อ้าวอ้าว เฮ้ย
ไม่ใช่
ฮัตบีทโอเล
เออ่
ไม่ใช่เขาบอกว่า We are the chair พวกเราเป็นเก้าอี้
อะไรเหรอ
We are the chair
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อย่าเพิ่งวันนี้เนี่ยที่เห็นได้อย่างหนึ่งคือเราไม่ได้นัดนะ
อ่า
ครับ
อ่า
แต่เราใส่แบบ
ผม
สีขาวกันหมดเลย
สีขาวกันหมดเลย
นี่แป๊บนึงเขาบอกว่าอยากให้พี่ป๋ออยู่ตรงกลาง
อ๋ออยากให้พี่อยู่ตรง
เอาเหรอโอเค
เออเพราะ
กลาง
อ่า
ว่าเป็นผู้ชายคนเดียว
ครับ
อ่
พี่ป๋อทำไม
ผม
า
หัวขาวๆมีอะไรติดหัวมาหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ อ่าไม่ใช่เริ่มแก่แล้ว
อ๋อ
ช่วงหลังก็มีหงอกมีอะไรบ้าง
ไม่ใช่หัวล้าน
เฮ้ย พอละเออบางทีเอาอะไรดำๆดำๆลงหน่อยนะเออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ทำไม
<laughs> ดีใจจังเลย
ดีใจทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่ได้เจอสามคนมานานแล้ว
ค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีโอกาส
ใช่แล้ว
ใช
ถูกต้อง
พิเศษ
่
คือวันนี้บอกว่าทำไมถึงมาสามคนเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบสาม
ค่ะ
อ๋อ
เป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าขลังๆน่ากลัวน่ากลัวจะมารวมตัวกัน
เดี๋ยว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 
เลยบอกว่าเราสามคนเลยมารวมตัวกัน
เรา เราเราสามคนคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
หรอ
ในในในรายการ
ไม่ใช่เลยเป็นสิ่งดีๆที่แบบว่ามาต้านภัยสิ่งน่ากลัวน่ากลัวไงวันวันปล่อยผีศุกร์ที่
อ๋อ
ถูก
สิบ
อ๋อ
ต้องเพราะ
สาม
โอ
ฉะนั้น
เออ
เคโอเค
เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ เออสองปี
ค่ะ
สองปีที่แล้ว
สองปีแล้วนะ
บางคนติดตามมาสามปีสี่ปีที่เคย
ค่ะ
บางคนบอกว่าติดตามตั้งแต่แบบว่ายังอยู่อนุบาล
บอก
อ่
นั่นแหละ
ตอนนี้อยู่ปหกแล้ว
า
วันนี้
ไม่ ไม่ถึงรายการเรามีมาสองปี
เอ
เออ
มาสองปี
อ
ยังจำวันแรกได้
ใช
ใช่
วันที่ทดลองอ่อกอากาศ
วันนี้เนี่ยกลับมามาให้กำลัง
เออ ค่ะ
อืมอืม
ใจเอฟ ซี พี่ป๋อพี่แอนพี่โบนัสนะฮะก็สามารถ
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจกันแบบว่าเต็มๆวันนี้ขอแบบ โหมเข้ามาเลย
ขอแบบอบอุ่นน่ะขอ
อ่า
ใช่ใช่
แบบว่าแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะเออ
ใช่ใครที่เกิดว่า
สามคนอยู่
เออ
ค่ะ
กันสามคน
ใช่แล้วน้องแอนตาแดงทำไมคะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเข้า
ยังไม่กลับ
เปล่าเปล่าไม่อะอะไรเข้าตานิดนึง
ตา ไม่ไม่
ไฟแรงอะเด็
ไฟแรงไฟแรง
ไฟแรงแล้วก็
เออ เปล่าเปล่าตาแดงใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย
อ่านะคะ เออคือวันนี้เป็นโอกาสพิเศษไงเออนะ
ไม่เป็นไรเออโอ้
เออ
คะ
โอ้ยตายแล้ว
อะไรตั้งแต่ช่วงแรกเลยไม่วันนี้เราจะสนุกสนานคือบรรยากาศ
เออ ครับผม
อ่า
อบอุ่นมากเลยนะเพราะเราอยู่กันสามคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเต็มจออ่ะคือ
ใช่ใช่
ใช่
ปกติยืนสองคนนี่แบบว่า
เปล่าหน้าบานหน้าบาน
แบบอ่ะเฮ้ยไม่
เหลือดิเหลือจอดิ
เหลือจอนี่พออยู่สามคนมันไม่มีที่เลยอ่ะ
ใช่ ก็อยากจะให้เข้ามาเพราะนั้นใครที่รถติดอยู่
เราจะแบบทำท่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ค่ะ
อ่ะ
ลงจากรถขึ้นมอเตอร์ไซค์เลย
กลับบ้านมา
รีบ
อ่า
ดู
แล้วก็ใครที่เรียนหนังสืออยู่
อ่า
ยื่นใบลาเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะลาออก
ลาออก กลับมาดู
ดูวันนี้เลย
ดู
ดูเพื่อเพื่อวันนี้
คือพี่ป๋อบอกว่าใครอยู่บนรถเนี่ยรีบนั่งมอไซค์
พยายามนะ
ใช่
นั่งมอไซค์ไปไปไหนไปโรงเรียนกลับไปเรียนต่อ
ไม่ใช่กลับมาบ้าน
ไม่ใช่โรงเรียนเลิกแล้วโรงเรียนเลิกแล้ว
กลับมาดูรายการอ๋อ
ใช่ใ
อ่ะ
ค่ะ
ครที่เอาเป็นว่าติดธุระอะไรรีบกลับมาเพราะ
อ่ะ
รีบมารีบมาเพราะวันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดๆมากๆเลยนั่นเอง
เราพวกเรารออยู่ถูกไหม ครับ
ใช่
นะคะ
อืม
ใช่อ่ะแต่ว่าเรามาพูดถึงเรื่องบอลโลกกันต่อเมื่อวานได้ดูไหมตอนที่แบบว่าเขาแบบมีพิธีเปิดไป
อ่ะ ใช่ ดูหน้าอย่างที่โบนัสเป็นคนที่ติดตามข่าวกีฬาอะไรอยู่แล้ว
อ่ะ
ครับ
อ่ะเป็นไงอ่ะ
ไม่ได้ดู
เออ
แอนก็ไม่ได้ดูแอนก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน
พี่ป๋อนี่ต้องดูแน่เลยเพราะว่าพี่ป๋อจะเป็นคนที่แบบว่าเชียร์ติดตามใช่ไหม
เอ่อ
ดูไหมตอบ
ไม่ว่าเป็นทีมอังกฤษอเมริกาทีมเยอรมัน
อ่า เยอรมันเยอรมันอ่า
บราซิล
บราซิล
อ่า
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
นั่นไงเมื่อคืนก็เตะกันไปแล้วนะ
ไม่ได้ ครับ
ทำไมอ่ะเราแบบต้องมาทำข่าวทำไมพี่ป๋อไม่ศึกษาหาข้อมูลคือน้อง
อ่าบราซิลกับโครเอเชีย ใช่เราเนี่ยเชื่อว่าพี่ป๋อเป็นคนที่ติดตามข่าวสาร
ครับ
ดูเหมือนโดนลุมดู
ครับผมเนี่ยปวดหัวมากอะตอนเนี้ย
เราไม่พูดแล้วเออ
เหมือน เหมือนกับมีนกกระจิบนกกระจอกอยู่ข้างๆครับ
คือเหมือนพี่ป๋อทำหน้าอย่างเงี้ยครับ ครับ
ครับผม
อ๋อ
เออแล้ว
ๆไม่น้องๆรัก
เออ
เออ
เออรักพี่ป๋อ
น้องๆรัก
แล้วเป็นไงอ่ะงานเปิดเป็นไงอ่ะ
เออ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่
ก็เมื่อกี้เอามาให้ดูเจนนิเฟอร์โลเปส
ใช่เจโลกับพิทบู
อ่ะ
พิทบูเขามาแรปเหรอ
พิทบูเนี่ยนึกว่าเป็นนักร้องเป็นสุนัข
ไม่ใช่
เป็นพันหนึ่ง
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ว่าจะเล่นแหละ
ไม่ใช่
อุ้ยเข้าใจผิดเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็มีสุนัขเตะบอลด้วยนะ
จริงเหรอ
อ่า
เหรอ
ทีมเอ่อเยอรมันเยอรมันเชฟเพิร์ด เตะเตะบอลแล้วก็
แล้วเยอรมันนี่ดีหลายอย่างนะ
ทำไมฮะ
ทำไม
ขาหมู
ทำไมอ่ะ
ขาหมูเยอรมัน
เยอรมันโอ้ ยอร่อยเลย
ก็เรียกว่าขนมาขนมุกมาวันนี้นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้หัวข้อมีไหม
ผลมา มีสิเรื่อง
มีมีอ่ะ
มีทั้งใน Facebook แล้วก็ในโทรศัพท์นั่นเองค่ะ
ของรางวัลพูดไปถึงเอ่อถูกถึงหรือยังฮะ
อ่ะ
ยังยังลืมพูดลืมพูด
เรื่องน่ารู้วันนี้แจกให้นะครับ
กับสำหรับ
ใช่
playing
อะไร
อันนี้นะคะหมีภูของเราค่ะแจกหัวข้อ
อ่า
Facebook หัวข้อนั่นคือก่อนจากการอยากบอกอะไรกับพี่ติ๊งโซนนะคะจริงๆแล้ว
อ่ะ ถูกต้องก็เข้าไปพูดคุยกันเยอะๆ
เออพี่ป๋อจริงๆติ๊งโซนมันต้องออกว่าติ๊งโซนอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ไหนขอสำเนียงหนึ่งสอง
ไหนไหน
think
สาม
ไหนไหนไหนที
อ่า think
ไหนติ๊งโซนโชว์
think
โอเค
zone yo
โอเค
เออเรามีท่าเรามีท่า
ใช่แล้วติ๊งโซนโชว์โอ้โหมือมือ
Think Zone Show อย่างงี้
ก็เรียกว่า
เออที่น้อยที่น้อยปกติเราจะสามารถแอคได้เต็มที่
พื้นที่ครับแคบมากนะฮะ เออ
ใหญ่ยักษ์อลังการ
วันนี้อยู่แบบอบอุ่นไง
ใช่
จริงๆวันนี้เราควรจะต้องชวนน้องเด็กมาด้วยนะ
เออใช่ไหมอุตส่าห์
เออแล้วสายโทรศัพท์ล่ะเราแจกอะไรวันนี้
สายโทรศัพท์แจกสองดีค่ะรางวัลนี้เป็นหนังสือสุดยอด
แจกมาเลยสองสายใช่ไหม
ใช่ใช่
สุดยอดนักสำรวจโลกนะฮะแล้วก็วิทยาศาสตร์ล้ำยุคนั่นเองนะครับสองเล่มนี้ใครที่อยากได้ก็โทรเข้ามา
ค่ะ ล้ำยุคว้าว
ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เจ็ด หก แล้วก็
ศูนย์สองสามสามแปดสามเจ็ดหกเจ็ดค่ะ
ศูนย์สองสามสามแปดสามเจ็ดหกเจ็ดค่ะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ
แน่วันนี้
ดูเจียวเจ้าเนาะดูเป็นแบบเฮ้ย ดูเป็นลูกคู่
มีมีลูกลูกรับสองคนจ๋า
พี่หมอ ประตูอยู่ตรงนู้น
อ่า
พี่คงไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแต่ว่าช่วงหน้าครับเราจะกลับมานะครับความสนุกอีกมากมายเขาบอกว่า
อ่า อ้าวแล้วเราไม่รับสายเหรอ
อะไรนะ
ไม่รับสายเหรอช่วงหน้า
ยังไม่รับไม่รับ
ไม่เอา
ทำไมอยากรับสายอ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโทรเข้ามาลงทะเบียนไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
รอที่จะพูดคุยกับน้องๆแบบเต็มๆกับพวกเราสามคนวันนี้โอกาสดีมากนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
อ่ะ
กลับมาเจอกันกับ Thinkzone Show
เออ ติ๊งซอนชอ